หากคุณเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดและไม่ต้องการพลาดเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดโดยแมนยูสู้ตาย วันนี้มีพรีวิวฟุตบอล เอฟ เอ คัพรอบ สี่ แมนยูไนเต็ดพบลิเวอร์พูลมาฝากกัน รวมถึงข่าวสารรอบรั้วผีแดงอื่นๆ ผลพรรคแมนยูไนเต็ดอย่าลืมเชียร์ปีศาจแดงด้วยหัวใจมุ่งมั่นกันต่อไปครับกับครึ่งฤดูกาลหลัง ติดตามข่าวสารคัดเน้นๆ ทัศนะแม่นๆลุ้นเชียร์ทีมโปรดแบบเข้มข้น แอดไลน์ที่ใต้วิดีโอได้เลยครับ เริ่มไปที่พรีวิวฟุตบอล เอฟ เอ คัพรอบ สี่ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดพบกับลิเวอร์พูลแข่งขันที่สนามโอลด์ทราฟอร์ด คือวันอาทิตย์ต่อเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า มกราคมเวลาเที่ยงคืนตรงถ่ายทอดสดทาง บี อิน สปอร์ต ผลพรรคผีแดงที่คิดถึงการพากย์ฟุตบอลมันๆเปิดมาเจอกันได้ที่เพจ และ Channel แมนยูสู้ตาย รวมถึงเพจดูบอลกับนัดพากย์สดคู่นี้ให้ฟังแบบไม่เห็นสนามเช่นเดิมครับ ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมแมนยูแต่ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง นัดล่าสุดบุกชนะฟูแล่ม สองต่อหนึ่ง ในศึกพรีเมียร์ลีก ลิเวอร์พูลห้านัดหลังสุดชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สอง นัดล่าสุดแพ้เบอร์ลี่แบบพลิกล็อกที่แอนฟิลด์ ศูนย์ต่อหนึ่ง ผลงานการพบกันของทั้งสองทีม ห้า นัดหลังสุดเสมอกัน สาม เกม แล้วก็ลิเวอร์พูลชนะ สอง เกม ครั้งล่าสุดเพิ่งดวลกันไปช่วงกลางเดือนครับ เสมอกัน ศูนย์ต่อศูนย์ แบบสนุกสูสี เกร็ดและรู้ก่อนเกมนำมาฝากแฟนเพจและ Channel แมนยูสู้ตาย ทั้งคู่ดวลกันใน เอฟ เอ คัพมาก่อนหน้านี้ สิบเจ็ด ครั้ง แมนยูแต่ชนะได้ เก้า ครั้ง เสมอกัน สี่ ครั้ง แล้วก็ลิเวอร์พูลชนะ สี่ ครั้ง แมนยูเต็ดเล่นเกม เอฟ เอ คัพในบ้านของตัวเองตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด แปด เกมนั้นไม่เสียประตูเลย โดยเกมที่แพ้ครั้งล่าสุดในรายการนี้คือการปราชัยต่อเชลซีรอบรองชนะเลิศปีที่แล้ว ซึ่งเป็นเกมการแข่งขันที่เวมบลีย์สนามกลาง อีกนัดที่เสียประตูคือเกมชนะสเปอร์ แต่เป็นการแข่งขันที่เวมบลีย์เช่นกันในปี สองพันสิบแปด เกมนั้นยูเต็ดพลิกกลับมาชนะได้จากประตูของอเล็กซิส ซานเชส และอันเดร เอเรล่า นักเตะที่ทำประตูใส่ปีศาจแดงใน เอฟ เอ คัพที่โอลด์ทราฟอร์ด คนสุดท้ายคือดิมิทรี ปาเยตของเวสต์แฮมในปี สองพันสิบหก ทีมที่เอาชนะแมนยูเต็ดได้ในรอบ สี่ ของ เอฟ เอ คัพทีมสุดท้ายคือหงส์แดงลิเวอร์พูลในปี สองพันสิบสอง สี่ เกมที่ยูเต็ดปราชัยในฤดูกาลนี้กับเกมในประเทศทั้งบอลถ้วยและบอลลีก เกิดขึ้นในโอลด์ทราฟอร์ดทั้งหมดคือการแพ้คริสตัลพาเลส สเปอร์ อาร์เซนอล รวมถึงแมนซิตี้ในศึกคาราบาวคัพ ผลงานเกมในบ้านของปีศาจแดง แปด นัดหลังนั้นมีแพ้ไป สอง เกมคือเกมเปแอสเช ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและแมนซิตี้ศึกลีกคัพ ส่วนเกมเยือนของหงส์แดงลิเวอร์พูลนั้น แปด นัดทุกรายการหลังสุด หนักไปทางเสมอ มี ห้า เกมที่เสมอกับคู่แข่ง ชนะ สอง เกมและแพ้ หนึ่ง เกม แม้ว่าจะเก็บชัยชนะได้ไม่เยอะแต่ลิเวอร์พูลก็แพ้ยากมากๆเช่นกันครับ เพิ่งแพ้เซาแธมป์ตันไปเพียงนัดเดียวจาก แปด เกมหลังที่ออกมาเป็นทีมเยือน ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์รายการนี้ครั้งสุดท้ายในปี สองพันหก และพวกเขาผ่านเข้าสู่รอบ แปด ทีมได้อีก สอง หนหลังจากนั้น ภายใต้การคุมทีมของเจอร์เก้นคล็อป ห้า ฤดูกาล ลิเวอร์พูลไปไกลที่สุดคือรอบ สี่ ในรายการนี้ ยิงประตูได้ สิบห้า ลูกใน สิบเจ็ด เกมเยือนของ เอฟ เอ คัพ แต่หงส์แดงลิเวอร์พูลมีสถิติที่ดีในการดวลจุดโทษ พวกเขาต้องดวลเป้า สาม ครั้งใน เอฟ เอ คัพชนะได้ทั้งหมด ดาวซัลโวประจำทีมของทั้งสองฝั่ง ยูไนเต็ดมีบรูโน่ แฟร์นันเดสทำไป สิบห้า ประตูกับ เก้า แอสซิสต์ในทุกรายการ รองลงมาเป็นมาคัส แรชฟอร์ดทำไป สิบสี่ ประตูกับ หก แอสซิสต์ลิเวอร์พูลมีโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ทำไป สิบเจ็ด ประตูกับ สี่ แอสซิสต์ทุกรายการ รองลงมาคือซาดิโอ มาเน่ยิงไป เก้า ประตูกับทำ สาม แอสซิสต์ สภาพความพร้อมของทั้งสองทีมแมนยูไนเต็ดไม่มีฟิลโจนส์ เบรนดอนวิลเลียม และมาร์กอสโลโฮ ลิเวอร์พูลไม่มีวิกิลฟันไดโจโกเมส นบีเกตาและเดียโกโจตา รวมทั้งต้องรอเช็คสภาพความฟิตของจอร์แดนเฮนเดอร์สัน สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าน่าจะลงสนามของทั้งสองทีม ซึ่งอาจจะมีการหมุนเวียนผู้เล่นบางตำแหน่ง แมนยูไนเต็ดของเลกุนาโซชามาในระบบ สี่ สาม หนึ่ง สอง หรือ สี่ สี่ สอง ไดมอนด์ แล้วแต่ทุกท่านจะมอง ผู้รักษาประตูดีเฮนเดอร์สันก็หลัง สี่ คนอารอนบิสซากา วิกตอร์ ลินเลิฟ แฮร์รี่แม็กควาย และอเล็กเตเลส มิดฟิลด์ตัวกลางเนมันยามาติช สกอตแม็กโทมิเน่และปอลป็อกบา ตัวรุกต้องดูว่าจะพักบูโน่แฟร์นันเดสและใช้ดอนนี่ฟันเดเบกหรือไม่ หน้าคู่เป็นเอดิสันคาวานี่จับคู่กับมาคาสแรดฟอร์ด ลิเวอร์พูลของเจนคล็อปมาในระบบ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูอลิสันเบเกอร์กำลัง สี่ คนเนโกวิลเลียม โจเอลมาติป ฟาบินโย และแอนดรูโรเบอร์สัน มิดฟิลด์ตัวกลางเจมส์มิลเนอร์ จอร์แดนเฮนเดอร์สัน และเคอร์ติสโจน ตัวรุกสามคนด้านบนมีโมฮัมเหม็ดซาลาห์ โรเบโตฟิมิโน และทาคุมิ มินามิโนะ รายชื่อทั้งหมดเป็นเพียงการคาดการณ์เท่านั้น ขออภัยหากไม่เป็นไปตามนั้น ผู้ตัดสินในเกมนี้ได้แก่เครกพาวสัน ส่วนผู้ตัดสินที่ดู วี อาร์ คืออังเดรมาริเนอร์ ต่อกันที่ข่าวประจำวันครับ บางส่วนจากการให้สัมภาษณ์ของโอเลกุนาโซชาก่อนเกม เอฟ เอ คัพรอบ สี่ เปิดบ้านต้อนรับลิเวอร์พูลวันอาทิตย์ การ rotation ทีม เราจะทำการ rotation แน่นอน แต่เราจะส่งทีมที่ดีลงแข่ง ทีมที่คิดว่าดีพอที่จะชนะ ตอนนี้โฟกัสของเราทั้งหมดอยู่ที่ เอฟ เอ คัพรอบนี้เป็นรอบที่ยาก ลินเลิฟ comeback วิกตอร์ ลินเลิฟพร้อมสำหรับเกมนี้ มันอาจจะเร็วเกินไปที่จะให้เขาเดินทางไปแข่งขันนัดที่ผ่านมา ผมต้องการให้เอริกบายี่ลงเล่นแทน เพราะถึงยังไงเขาก็ยังไม่พร้อมอยู่ดี เขาได้พักเพิ่มอีก สี่ วันเพื่อรับการรักษา และลงซ้อมเบาๆได้แล้ว ยูไนเต็ดไม่ได้เล่นอุด เกมที่ดวลหงแดงครั้งล่าสุด เราบุกทุกครั้งที่ได้ครองบอล อาจจะมากเกินไปด้วยซ้ำ เพราะเราทำเสียบอลกันง่ายเกิน นั่นคือความท้าทาย เราพยายามเล่นเกมเร็วเกินไป คำพูดที่บอกว่าพวกเราไม่ได้เล่นเกมรุกนั้นผมไม่เข้าใจเลยจริงๆ สิ่งที่เราต้องทำให้ดีขึ้นคือคุณภาพในการเข้าทำต่างหาก เราพยายาม pressing สูงซึ่งมันไม่ง่าย เพราะลิเวอร์พูลแก้กันได้ดี พวกเขาแกะ pressing เราออกมาได้ แต่เราไม่ได้บุกไปที่นั่นแล้วตั้งรับแน่นอน การผ่านบททดสอบสำคัญ คุณต้องคว้าแชมป์แรกให้ได้ก่อน แต่สิ่งที่เป็นตัวชี้วัดคือพัฒนาการของทีม คือตำแหน่งในลีก ทุกคนสามารถโชคดีในการจับฉลากเจอทีมไม่ง่ายได้ แต่นั่นไม่ใช่ผม ผมเลิกดูการจับฉลากไปแล้ว เพราะดูไปยังไงก็เจอแต่ทีมยากๆตลอดเลย ที่ผมจะบอกคือในฟุตบอลถ้วย คุณอาจจะเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศโดยที่ไม่เจอกับทีมระดับท็อปเลยก็ได้ แต่ครั้งนี้เราต้องเจอกับหนึ่งในตัวเต็ง มันเป็นเกมสำคัญมาก คุณต้องผ่านไปให้ได้หากหวังถึงแชมป์ โอกาสของอามัดเดียโล ให้เวลาเขาสักหน่อยครับ ไม่ว่าจะเกมนี้หรือเกมต่อไปในสัปดาห์หน้า เรามีทีมที่สดใหม่ ผมไม่ได้มีกฎชัดเจนว่าเขาจะอยู่ในทีมชุดโดนลิเวอร์พูลหรือไม่ ทุกอย่างสามารถเกิดขึ้นได้ ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากที่อังกฤษ บางทีมมีนักเตะติดไวรัส หก คน อย่างน้อยตอนนี้เขาก็อยู่ในทีมของเรา และสามารถถูกเลือกใช้จากขุมกำลัง กูรูชี้ควรพักบรูโน่นัดนี้ พอลเมอร์สันกูรูฟุตบอลและอดีตนักเตะอาร์เซนอลแสดงความเห็นถึงขุมกำลังแมนยูไนเต็ดในเกมเปิดบ้านโดนลิเวอร์พูลว่า ควรพักกำลังหลักบางคนเอาไว้ โดยเฉพาะบรูโน่ เฟร์นันเดส เพราะนักเตะลงเล่นมาต่อเนื่อง เมอร์สันกล่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดควรจะพักบรูโน่ในเกมดวลกับลิเวอร์พูล เขาดูเหนื่อยมากๆเท่าที่ผมมองเห็น เขาลงเล่นทุกเกมในลีก สำหรับผมแล้วเขาไม่จำเป็นต้องลงเล่นเกมนี้ยูไนเต็ดไม่มีโอกาสลุ้นแชมป์ลีกมานานหลายปี พวกเขามีโอกาสในปีนี้ และนั่นถือเป็นความสำคัญอันดับแรก เอฟ เอ คัพไม่ได้สำคัญขนาดนั้น ควรจะรักษาสภาพร่างกายเขาให้สมบูรณ์ที่สุด เท่าที่จะทำได้สำหรับเกมลีก เขายกระดับทีมขึ้นมา เขาสร้างความแตกต่างให้เกิดขึ้น โดยปกติยูไนเต็ดจะเน้นรัดกุมอยู่แล้วในการเจอกับลิเวอร์พูล แต่เกมนี้พวกเขาต้องเดินหน้ามากขึ้น แต่พวกเขาก็ไม่ต้องการที่จะเปิดเกมมากเกินไปและแพ้แบบหมดรูป ผีไม่ปล่อยฟันเดอร์เบกแบบยืมตัว รายงานจาก อี เอส พี เอ็น ระบุว่ายูไนเต็ดไม่ต้องการปล่อยดอนนี่ฟันเดอร์เบกด้วยสัญญายืมตัวให้ทีมอื่นไปใช้งาน แม้นักเตะจะได้ลงเล่นน้อยในทีมของโอเลกุน่าโซชา กองกลางวัย ยี่สิบสาม ปีมีลุ้นที่จะลงเล่นเกมแดงเดือดตามคาดการณ์ของสื่อ แต่ถึงกระนั้นในพรีเมียร์ลีกโอกาสของเจ้าตัวน้อยมากๆ แต่ทุกคนที่สโมสรรับรู้ถึงการทำงานหนักของเขา และประพฤติตัวอย่างมืออาชีพเสมอมา ฟันเดอร์เบกอาจจะเจอกับปัญหาในการแย่งชิงตำแหน่งตัวจริงทีมชาติเนเธอร์แลนด์ เพราะเจ้าตัวไม่ค่อยได้โชว์ฝีเท้ามากนัก แต่ปีศาจแดงยืนยันว่าจะเก็บเขาไว้ใช้งานต่อไปเพื่อรักษาขนาดของขุมกำลังภายในทีม ฟันเดอร์เบกลงเล่นในพรีเมียร์ลีกเป็นตัวจริงแค่ สอง เกม และเป็นตัวสำรองอีก แปด เกม เพราะมีบรูโน่ เฟร์นันเดสห้องเครื่องคนสำคัญที่ตัวจริงมาตลอดในช่วงที่ผ่านมา เอ็ดเดินหน้าจัดสี่แข้งใหม่สานต่อผลงานโอเล่ รายงานจากต่างประเทศระบุว่าเอ็ดเวิร์ดและโอเลกุน่าโซชาล็อกสี่เป้าหมายสำคัญในการสานต่อผลงานยอดเยี่ยมของทีม เพื่อหวังต่อกรกับทีมชั้นนำอื่นๆและพัฒนาขุมกำลังให้ดีขึ้น สำหรับการทวงความยิ่งใหญ่ในเกาะอังกฤษ โดยเป้าหมายที่กำหนดขึ้นมานั้นมีลิสต์ที่โอเลกุน่าโซชาพูดคุยกับบอร์ดบริหารไปแล้วก่อนหน้านี้ กับอีกหนึ่งนักเตะที่เสนอขายมาให้ซึ่งกำลังพิจารณาอยู่ คนแรกดาโยอุปาเมกาโนที่ตรงกับสเปคโอเลกุน่าโซชา และกำลังจะมีเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาเกิดขึ้นในเวลาต่อจากนี้ สอง จาดอนซานโชเป้าหมายเดิมจากซัมเมอร์ก่อน ซึ่งมีแนวโน้มที่จะซื้อได้ถูกลงเพื่อเข้ามาเติมเต็มริมเส้นฝั่งขวาและถ่างเกมรับคู่ต่อสู้ นักข่าวระดับที่ต้นๆยืนยันหลายคนว่าจะมีการพูดคุยกันอีกครั้งในซัมเมอร์กลางปีนี้ สาม คริสเตียน อิริกเซนกองกลางของอินเตอร์มิลานที่ทีมงูใหญ่พยายามเสนอขายทีมต่างๆ โดยมีแจ็คกิริชเป็นตัวเลือกอีกคนที่แฟนๆอยากได้ แต่อายุทั้งคู่นั้นแตกต่างกันพอสมควร และคนที่สี่กองหน้าเพียงหนึ่งเดียวที่เป็นเป้าหมายตอนนี้คืออลิงเบลฮาแลนด์จะมีค่าฉีกสัญญาเช่นเดียวกับอูปาเมกาโน เมื่อถึงตอนนั้นยูไนเต็ดก็พร้อมเข้าไปร่วมวงล่ากับทีมยักษ์ใหญ่อื่นๆแน่นอน เพราะกองหน้าตัวเก่งนั้นมีความสัมพันธ์ที่ดีกับโซชา และเป็นนักเตะที่นายใหญ่ชาวนอร์เวย์ปั้นมากับมือสมัยอยู่โม แมนยูไนเต็ดจะซื้อใครนั้นยากเสมอ แต่ความพยายามของโซชาและผลงานที่ดีขึ้นต่อเนื่อง อาจจะทำให้บอร์ดบริหารใจอ่อนบ้างในบางดีล ร่วมผนึกกำลังเชียร์ทีมอย่างเข้มข้นเคียงข้างกันต่อไปครับ ถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนยูแต่ทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกัน ผมหวังแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ ร่วมให้กำลังใจไปแสดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดแจ้งเตือนรูปกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆก่อนใคร คิดถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคิดถึงแมนยูสู้ตาย